มาทันเวลา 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 นำเสนอข่าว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  มาถึงสักลามาถึงสักลา มาถึงข่าวมาถึงข่าว
กับไว นิว
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พบกับผมบุคอลินกะริมีในข่าวต้นชั่วโมงครับเจ้าหน้าที่มหาดไทยอียิปต์เผยเตรียมเข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มผู้สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีในเช้าวันจันทร์นี้ขณะที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดเช้านี้ยังไม่มีตำรวจเข้าพื้นที่แต่อย่างใด กระทรวงมหาดไทยอียิปต์แถลงปฏิบัติการกวาดล้างค่ายที่พักของผู้ชุมนุมจะมีขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นโดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะปิดล้อมโดยรอบบริเวณเพื่อห้ามประชาชนเข้าร่วมชุมนุมด้านนอกมัสยิดรอบีอะห์อัลอาดาวียะห์ทางตะวันออกของกรุงไคโรซึ่งตามปกติแล้วเป็นเส้นทางสัญจรที่สำคัญและบริเวณจัตุรัสนะฮดะห์ทางด้านตะวันตก เจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าในขณะนี้มีคำสั่งให้ตำรวจเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมโดยจะใช้การสลายการชุมนุมตามลำดับขั้น จากการใช้ฉีดน้ำไปจนถึงการใช้แก๊สน้ำตาพร้อมทั้งมีคำสั่งให้กระทรวงสาธารณสุขเตรียมรถพยาบาลเพื่อจัดส่งผู้ได้รับบาดเจ็บไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงกลุ่มผู้สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีมุฮัมมัดมุรซีนำโดยกลุ่มภราดรภาพมุสลิมตั้งค่ายประท้วง2จุดหลักในกรุงไคโรและประกาศว่าจะไม่ยอมสลายตัวจนกว่าอดีตประธานาธิบดีจะได้หวนคืนสู่อำนาจกลุ่มผู้ชุมนุมได้นำถุงทรายมาวางซ้อนกันเป็นแนวกำบังโดยรอบจุดชุมนุมรวมถึงก้อนหินขนาดใหญ่ขณะที่มีกลุ่มชายสวมหมวกกันน็อกพร้อมท่อนไม้เดินตรวจตราโดยรอบบริเวณขณะที่พ่อค้าหาบเร่แผงลอยเปิดเผยว่าสามารถจำหน่ายหน้ากากกันแก๊สได้เป็นจำนวนมากกลุ่มผู้สนับสนุนอดีตผู้นำอียิปต์ยังประกาศจัดการชุมนุมประท้วงครั้งใหม่ในวันนี้โดยระบุว่าต้องการส่งสารถึงผู้นำการก่อการรัฐประหารว่าชาวอียิปต์ยังคงยืนยันเดินหน้าการปฏิวัติต่อไปและประชาชนจะออกมาร่วมกันชุมนุมในทุกจัตุรัสท่ามกลางความกังวลว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้อาจกลายเป็นเหตุการณ์นองเลือดครั้งใหม่ด้านพันธมิตรต่อต้านรัฐประหารในอียิปต์กล่าวว่าจะมีผู้เดินขบวนสนับสนุนอดีตผู้นำอียิปต์จากจุดต่างๆ 10 จุดจากหลายส่วนในกรุงไคโรเพื่อปกป้องมูฮัมหมัดมุรซีซึ่งได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้นำอียิปต์อย่างชอบธรรมและเสรีเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์การเมืองของอียิปต์แต่ถูกโค่นอำนาจเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา พบกับข่าวไว้ข่าวไวช่วงต่อไปได้ต้นชั่วโมงหน้าครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มาถึงสักลามาถึงสักลา มาถึงข่าวมาถึงข่าว
กับไว นิว